สวัสดีครับขอสวัสดีท่านผู้ชมครับสู่ผู้สุขคนนะครับเนาะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเหน่งวังยาวครับ ครับในคลิปนี้เนาะครับเนาะตามสัญญาครับกาสิพาท่านผู้ชมครับสุผู้คนครับ มาวิเคราะห์เลขล่างด้วยกันเนาะครับเนาะวิเคราะห์เลขล่างในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 สู่ผู้สุขคนครับ ครับ ก่อนเข้าสิวิเคราะห์เนาะครับเนาะสิวิเคราะห์แนวทาง นำกันเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งคำเตือนจากทางช่องนำกันเลยครับ คำเตือนทางช่องมันแช่สื่อกลางนำเสนอแนวทางเลขรัฐบาลไทยไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น สนับสนุนการซื้อขายฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ครับบัดนี้เราก็สิมาหาแนวทางของนะครับเนาะแนวทางของวันที่ 16 กรกฎาคมนำกันครับ ตามสูตรเก่านะครับเนาะสูตรเดิมของเรา อันนี้ที่เฮ็ดไว้ครับนี่ทำไว้ตั้งแต่ เต็มสูตรครับนี่ครับเต็มสูตร เต็มสูตรนะครับเนาะเต็มสูตร59 69 79 50 60 70 51 61 71 52 62 73 55 65 75นะครับเนาะ เฮาจะเอาสูตรได้ตั้งก่อนครับ เฮาก็ชื่นชอบในสูตรเก่าเฮานะครับพี่น้องครับสูตรเก่าสูตรเดิมเฮาครับ สูตรเก่าสูตรเดิมของเราสูตร20งวดครับ เลขติดวงในครับ มาเก่าครับพี่น้องครับเลขติดวงในของเฮาครับครับ10359นะครับเนาะต้องมีต้องมาครับ สูตร20งวดของเรา สูตร2ตัวมาตัวร่าง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ สูตรเก่าเฮานะครับเนาะสูตรเก่าครับเฮาสูตรเก่าเป็นหลักพี่น้องครับ สูตรงวดที่แล้วครับว่าจะหลุดกันยังไม่รู้นะครับเนาะใน5 6 7ครับงวดที่21แล้วครับนี่ งวดที่21นะครับเนาะเอาสูตรนี้แหละครับตั้งพี่น้องครับ5 6 7ครับ5 6 7มีชนหลายสูตรป่ะครับ5 6 7มีชนหลายสูตร สูตรนี้ครับพี่น้องครับนี่ สูตรกระโดดนะครับเนาะ สงสัยเดี๋ยวพิจารณาสูตรกระโดดครับพี่น้องครับ สูตรกระโดด เดี๋ยวมาพิจารณาเบิ่งน้ำกันครับ อันนี้แก้ไขสูตรไหมครับธรรมดา2ตัวมาตัวครับ2ตัวมาตัวมันเข่าแล้วมันหลุดนะครับเนาะเข้าเราหลุด มาแก้ไหม บวกเพิ่มอีกหนึ่งครับนี่บวกเพิ่มหนึ่งครับได้901นี่ครับ เข้าไปที่61นะครับนี่61ถูกนะครับนี่ เรากระสูตรนี่ก็คือเก่าครับ เอามาเพิ่มแต้มได้ตัวคือกันคือ5 6 7ครับคิดว่าน่าจะมีน่าจะมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะครับเนาะ สำหรับหลัก10หลักหน่วย รางเนาะครับเนาะ5 6 7ครับ นี่สูตรเดิมครับสูตร เมื่อที่เราผิดครับสูตรนี้อันนี้ได้4 5 6นะครับ4 5 6สูตรนี้เราที่ผิดครับ สูตรนี้ได้มาอีก2 3 4เหมือนเดิมครับ ที่เขาหรือจะผิดนะครับเนาะสูตรนี้ครับ แต่สูตรนี้30งวดครับนี่30งวดครับนี่30งวดได้1 3 5ครับ หาเด่นมากพี่น้องครับ หาเด่นมาก วันนี้เขามาตั้งหาหลักสิบของครับพี่น้องครับ หลักสิบของเรา ยังขั้นในลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งเลยครับเนาะเดี๋ยวเฮ็ดให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับ หลักสิบของเรามีบ่ครับ8 9 1 5 6 7มีติดอยู่5 6 7ครับเขาตัวนี้นะครับเนาะ นี่ครับสูตรบนลืมคำนวณ2สูตร12สูตรให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับว่ามันเด่นตัวใดครับเดี๋ยว เชียร์สูตรล่างก่อนนะครับเนาะเชียร์ล่างก่อนครับเดี๋ยวมาเชียร์บนให้ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็ตั้งมาเลยครับ ตั้งมาเลยครับเนาะวิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับเรื่องพ่อแม่น้องครับ อย่าวิเคราะห์เสร็จแล้วอย่าสิเว้าความฝันให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับเนาะฝันเมื่อคืนครับ ฝันเอาเลขไปเสี่ยงฝันพี่น้องครับ ตั้งไปเลยครับ ไม่ต้องหลายหางนะครับเนาะ เลขหลักเข้าเอาแค่5 6 7พ่อครับพี่น้อง5 6 7 5 6 7สูตรไหนมาประกบ5 6 7นี่คิดว่าน่าจะมีมากครับ สูตรไหนมาประกบเนาะครับเนาะพี่น้อง เอาสูตรพี่น้องมาประกบก่อนครับสูตรเลี่ยงครับ เพราะว่าทางแอดนี่ชื่นชอบทางสูตรเลี่ยงนะครับเด้อผมเฮ็ดสูตรนี่ผมสิชอบว่าชื่นชอบในสูตรเลี่ยงครับ สูตรเลี่ยงอย่างเดียว นี่สูตรนี่ครับพี่น้องครับ สูตรนี้ครับนี่เฮ็ดนี่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับ สูตรนี้ คิดว่ามันผิดแต่เพิ่งเดินมา3งวดครับเขามาตลอดครับ เอาจากสูตรนี้นะครับเนาะนี่สูตรนี้ ได้ไปที่901ครับ1บวก7ได้8 8บวก6ได้4 4บวก5ได้9 901ครับ18 19งวดคือกันเนาะครับเนาะสำหรับสูตรนี้ครับก็ ถือว่าเดินดีครับ เสียงสัตว์เจียวนะครับพี่น้องครับเสียงผิดพลาดใดประการใดขอโทษขออภัยนะครับเด้อ5 9 6 9 7 9 5 0 6 0 7 0แล้วก็ 5 1 6 1 6 1แล้วก็ 7 1 7 1แล้วก็ มันมีสูตรหนึ่งครับ มีอีกสูตรหนึ่งนี่ครับที่ว่าสูตรกระโดดครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับสูตรกระโดดที่ยังไม่หลุดนะครับเนาะสูตรกระโดดที่ยังไม่หลุดครับ อันนี้ได้2 6 7ครับ2 6 7 2 6 7ถ้าสูตรนี้มา1ตัว ถ้าหามา5 5มี5ถ้า2ลอยมากครับถ้า2ลอยมาก มันต้องเป็น52 52นะครับเนาะ แต่ว่าถ้าสูตรนี้มาอีก30งวด สูตรนี้ครับ30งวดครับ1 3 5 1ไปแล้วครับเหลือ3กับ5พี่น้องครับอันนี้2 3 4บ่ฮู้ว่าจะเดินต่อหรือเปล่านะครับเนาะ อันนี้1 3 5กระเด็นไปที่3กับ5ครับพี่น้อง เด่นไปที่3กับ5จะได้ไปที่6 3 7 3 7 3แล้วก็5 3 5 3เป็นมาของพี่น้อง53นี่แทน55ครับแทน55 55บ่น่าจะมานะครับเนาะ55ไม่น่าจะมา แล้วก็เหลือ5ตัวหนึ่งก็คือ6 5 7 5นี่ครับสำหรับแนวทาง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 15 15คู่15ชุดครับ แอดก็ว่าคิดว่าน่าจะมีน่าจะมานะครับเนาะน่าจะมีน่าจะมา ให้ท่านผู้ชมเบิ่งให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับใน15คู่นี้ครับ สูตรนี้สูตรคำนวณตรงๆนะครับเด้อ15คู่นะครับเนาะ15คู่ครับสำหรับล่างอย่างเดียวนะครับเนาะ ล่างอย่างเดียว วันนี้เขามาหาตัวเด่นท่านผู้ชมครับหาตัวเด่นเขานะครับเนาะตัวเด่น ของเขา ก่อนที่หาตัวเด่น เอาเลขไปเสี่ยงฝันท่านผู้ชม เลขไปเสียงฝันครับนี่ครับเลขชุดนี้นะครับเด้อไปเสียงฝัน ท่านผู้ชมแคปหน้าจอเบิ่งไว้ก็ได้ครับ แคปหน้าจอเบิ่งไว้ อันนี้ครับได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างนะครับเนาะ เสียงฝัน เรา ฝันแม่พี่น้องครับฝันว่าไปตกปลาลงไปเป็นห่วยเนี่ยครับเป็นห่วยเป็นคลองลงไปครับลงไปตกปลา ลงไปตกปลาแต่ว่าบ่ได้ปลาครับหรือว่าเจ็ดสิบ่มีล่างครับพี่น้องครับหรือว่าเจ็ดจะไม่มาล่างไม่แน่นะครับเนาะเพราะว่าบ่มีปลาบ่ได้ปลา ตกไปตกมาคนตกปลาน้ำกันปั๊บ หันมาคนตกปลาน้ำกันคนตกปลาน้ำกันครับไปเป็นหมู่ไส้นะครับเนาะไปหมู่ ไปน้ำกันประมาณ3คนบ่พี่น้องครับหมู่ไส้น้ำกันประมาณ3คนแต่ตกไปมา หันไปข้างๆเห็นศพอีกแล้วพี่น้องครับเห็นศพตายแล้วครั้งที่2นะครับเด้อเห็นศพตายครับ เห็นศพตายผมนึกสงสัยเลข2ตัวนี่ครับ สงสัยเห็นศพผู้ชายตายครับ ครั้งแรกก็ลง TikTok บอกท่านผู้ชมนะครับเนาะฝันเห็นศพตายอันนี้ครั้งที่2ครับพี่น้องครับ ครั้งที่2ครั้งที่2นี่ฝันนะครับเนาะ พอฝันเห็นศพตายปั๊บก็ให้เข้าเจ้ามาเอาศพเนาะครับเนาะขอกันนั่งเฝ้าศพเอาได้สายสิญจน์ ครอบไว้หรือเหล็กลางเขามันจะตายแล้วพี่น้องครับหรือเหล็กจะอยู่ หรือเหล็กบนหรือเหล็กลางมันจะอยู่ แล้วก็ฝันอีกครั้งหนึ่งครับฝันว่าบัดนี้เรามาฝันขึ้นนี่มันขึ้นฝันสองอย่างนะครับเนาะ ฝันสองอย่างฝันสองอย่างอย่างที่สองฝันว่าเข้าเจ้าต่อคิวสิไปไหว้พระพุทธรูปไหว้ รูปปั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาเนาะครับเนาะเขาเจ้าต่อคิวกันนะ ก็มี แม่มีพ่อเนาะครับเนาะมีแม่มีพ่อพร้อม มีแม่มีพ่อพร้อมครับ ก็เลยในต่อคิวต่อคิวปั๊บ บัดนี้แม่เพิ่นก็ย่างบ่ค่อยได้เนาะครับเนาะย่างบ่ค่อยได้ดอกตามโลกความจริงเพิ่นก็ย่างบ่ค่อยได้ครับ บัดนี้เพิ่นมันย่างได้ครับเพิ่นฝันย่างได้มาเลยไปพยุงเพิ่นครับไปพยุงเพิ่น ยุ่งเพิ่นรัดชิวครับรัดชิวรัดชิวชิวชิวมาถาไหว้ มาถาไหว้พระพุทธรูปขอพร รูปปั้นเทวดานี่ยังเต็มอยู่ครับ บัดนี้เห็นต้นไม้ครับต้นไม้ไงต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่อยู่หลายต้นอยู่ครับต้นไม้ใหญ่ ก็เลยพยุงแม่เดินสองคนเดินสองคนเดินสองคน พยุงมา ถ้าฝันเห็นแม่นี่ส่วนมากแปดมาพี่น้องครับ เคยฝันเห็นแม่อยู่ครับฝันเห็นแม่เป็นแปดตลอด พยุงไปนั่งใต้กกไม้แม่ตกไม้ต้นโพหรือต้นไทรหรือต้นไม้อีหยังกับบ่ฮู้ครับมันเป็นต้นไม้ใหญ่มากเลยครับต้นไม้นั้นเป็นสีทองครับ อยู่หน้าพระพุทธรูปเนาะครับเนาะคนอื่นยังต่อแถวอยู่ครับแต่แอดยังไม่ได้ต่อแถวครับ ลัดมาเนาะครับเนาะลัดมาย่างมาเลยครับลัดมาเลยไปนั่งอยู่กับแม่สองคนอยู่ใต้ต้นไม้ ต้นไม้นั่นก็เป็นต้นสีทอง คนอื่นก็สิไปนั่งเขาเจ้าก็ห้ามครับคนคุ้มคนเขาเจ้าคุ้มเนาะครับเนาะเขาเจ้าห้ามว่า ใครไม่ใช่เชื้อสายพระอินทร์ไม่ต้องไปนั่งนะแถวนั้นวะนะเขาว่าอะไรแอดกับแม่ครับเขาว่าอะไรแอดกับแม่เขาแอดกับแม่นั่ง นี่นะครับยังสงสัยครับสงสัย เหล็กบนอยู่ครับเพราะว่าสงสัย เพราะว่าน้ำ ผู้ใส่กับเป็นหาเป็นหกนะครับเนาะ เป็นหาเป็นหก น้ำผู้ใส่เป็นหาหกยังสงสัยอยู่ถ้าตอนนี้บ่มานี่ยังสงสัยตัวนี้อยู่ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวสิมาสรุปท่านผู้ชมครับเพราะว่ามีสูตรหนึ่งครับมีFC ถามว่าสูตร2ตัวมาตัวบนครับหายไปใส่มันมาบ่ได้ลงแม่นอยู่ครับบ่ได้ชี้แจงบ่ได้เปิดนายเบิ่งครับ เดี๋ยวสิไปลงเดี๋ยวเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปจะมาสรุปบนไม่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับเนาะสิมาเขียนตัวเน้นตัวกันให้ท่านผู้ชมใหม่ครับ เฮาเบิ่งตัวรางเฮาดีกว่าครับ อันดับแรกไปฝันเห็นศพตายก่อนพี่น้องครับเน้นไปก่อนนะครับ สูตรจะเป็นยังไงกันซ้ำครับสูตรจะเป็นยังไงกระช่าง สูตรจะมีเลขดับติดเลขดับหรือยังกระซ้ำเฮาเน้นไปก่อนครับพี่น้อง แป๊บหนึ่งปากกาไปใส่เนาะพี่น้องครับใส่อยู่คนเดียวเนาะครับเนาะ สูตรจะเป็นจังไดกระซ้ำสูตรจะมาใดกระซ้ำผมเน้นไปก่อนครับ สูตรดับ6นะครับ ล่างดับ6ไหมครับ แต่ว่าเด็กดับเอามีในกองสลากครับ ผมเน้นไปก่อนเลยครับเนี่ย เพราะว่าฝันเห็นศพสองครั้งไหมพี่น้องครับฝันเห็นศพสองครั้งศพผู้ชายไหม ศพผู้ชาย อันนี้ก็เน้นอันนี้เน้นหน่อยนะเน้นน้อยมาแต่โอ้ยสำเนียงครับพี่น้องเน้นร่องเขาเรียกว่าเน้นรอง มิน อันนี้ เน้นนี่ วันนี้สิเว้าเลี้ยงเน้นๆครับเน้นๆให้ท่านผู้ชมฟังครับเน้นๆตัวนี้เน้นร่องเน้นๆตัวนี้ครับเดี๋ยวจะมีตัวกันอยู่ครับเด้อ อันนี้ที่ว่าเน้นๆครับฝันเห็นศพครั้งแรกนะครับสิเว้าท่านผู้ชมครับคลิปนี้ สิเว้าเรียงแต่ความฝันอย่างเดียวครับศพครั้งแรกที่ฝันเห็นศพครับ ฝันว่าเข้าเจ้าขาคนตายครับหูอยู่ครับเข้าเจ้าขาคนตายเห็นอยู่ครับไปเสี่ยงไว้ อยู่ในถังขยะเนาะครับเนาะถังขยะวันนี้ว่าก็ย่านเข้าเจ้าขาของอะไรบ่หูบ่ขี้ บัดนี้ปั๊บ ก็เหมือนว่า ไปอยู่โรงเรียนเก่าครับไปอยู่โรงเรียนเก่าโรงเรียนบำเย็นวิทยาคมเนาะครับหม่องที่เคยเรียนสิ กลับมามีคนมาเปิดถังขยะเห็นครับเห็นศพเขาเลยเจ้าเลยเอื้อนไปเบิ่งครับ เอื้อนไปเบิ่งว่ามีศพมาเบิ่ง น้ำกันเนี่ยศพผู้ชายตายคือกันครับศพผู้ชายตายเหมือนกันครับ ก็เลยมาเบิ่ง ว่าบ่เบิ่งดอกครับย่านกินข้าวบ่แซ่บย่านนอนบ่แซ่บจังซี่นะครับ เขาเปิดออกมาครับศพดำเขมือครับหันไปก็เห็นคือเก่าครับขนาดเสียงไปเลยหันไปบัดนี้ศพง้อมือขึ้นมาครับเดมือมาสิครับเดมา เดมือผมดำดำดำคือมือผมเลยครับเดขึ้นมาสิแต่หันฟันมามือสินะครับเนาะ เป็น5 นิ้วนะครับเดมา ผมไม่ได้ชื่นชอบในตัวนี้ครับเพราะว่าเน้นๆนี่ครับ นี่ครับลักษณะแนวทางฝันทางแรกครับ มาดีเขามาตามสูตรเขานะครับเริ่ม ตามสูตรเราครับตามสูตรเขา สูตรกันเนาะวันนี้ครับ นี่ตัวนี้ เพราะว่า6กับ7สิมาว่าครับ6เข้ากัน6ถ้า6มาเนี่ยครับเขาเน้นไปแล้วครับ60มีอยู่ครับ ถ้า7มาครับ ถ้า7มา ถ้า7มา7มาสูตรไหนเนาะครับเนาะ สูตรไหนครับสูตรที่ว่า30งวดครับ135ครับ ถ้าเกียรติมา อันนี้สิเป็นร่อง ไปที่73 73 75 73 75 75 73 75แต่ตัวนี้ ติดดับเลขภาคอีสานเพิ่นดับอยู่ครับมันดับแบบว่าดับเก่งมากเลย แล้วก็ ถ้า5มาในสูตรกระโดดเมื่อกี้ครับนี่สูตรกระโดดเมื่อกี้เพราะว่าหามันเด่นนะครับ65มีไหมมีครับใครชื่นชอบในเลขอันนี้ครับแต่ผมแอดว่าชื่นชอบนะครับเนาะ ถ้ากระโดดมามันมาตรงนี้เห็นเลยครับ52ครับ นี่ ตัวร่องไว้ ร่องไว้จักคู่แล้วครับ เด่น2คู่เด่นเด่นเด่นรองรองครับลองไว้3คู่แล้วครับอันนี้คือกันล่างอย่างเดียวครับล่างเดียว ล่างอย่างเดียวนะครับเนาะ บัดนี้พาพี่น้องมาเบิ่งเลขดับพี่น้องครับ เลขดับ เลขดับในงวด นี่ครับ ที่ว่าดับอยู่ตลอดนะครับเนาะนู่นครับดับมาดับมาดับมาดับอยู่ตลอดครับ ดับจิ้มซิมดับบ่มีบ่มานี่ครับ วันนี้ได้6ไว้พี่น้องนะ จะดับอยู่ครับ6แต่ว่ากันล่องไว้ก่อนนะครับเนาะล่องไว้ก่อนครับ ที่ว่าฟันเห็นศพนะครับเนาะก็เลยล่องไว้ตัวเดียวครับคู่เดียวนะครับ เพราะว่า6มันติดดับครับ6มันติดดับแอดก็เลย ตัวอื่นบ่เอาครับสาย6นี่ สาย6สาย6มีคู่เดียวครับ มาดิสาย5สาย5มี2คู่แล้วครับ สาย7บัดนี้ สาย7นะครับเนาะสาย7สาย7อยู่แป๊บหนึ่งครับ สำหรับแนวทาง สาย7นี่ 73นี่ 73นี่สิมาบ่พี่น้องครับตามความฝันว่าลงไปหาปลาอยู่หนองมันบ่มีปลาไหมครับพี่น้อง นี่ครับผมว่าสาย7ผมย่าน7บ่มา ถ้าใส่ก็เป็นเขียนไว้กันไว้ซื้อครับ กันไว้ซื้อเนาะครับเนาะกันครับ กันไว้ซื้อแต่มาชื่นชอบที่เจาะที่สายหาครับพี่น้องครับ ชื่นชอบที่หานะครับเด้อ ถ้าห้ามาเนี่ยครับ หามา บ่งงนะครับเนาะบ่งงบ่สับสนครับบ่งงนะครับ มีสูตรที่เฮ็ดไว้ท่านผู้ชมเบิ่งครับมาเบิ่งนำกันครับสำหรับสูตรนี้นะครับเนาะคลิปนี้อาจจะนานเนี่ยนะครับเด้ออาจจะนานหน่อยครับ นี่ครับ สูตรนี้ลอกมาจากสูตร20งวดเราครับนี่20งวดเท่าครับเฮ็ดมาว่าหาประกบตัวไหนที่มันเข้าครับ เห็นไหมครับ คิดว่ามันเข้ามาตลอดครับมันมีหาตัวนะครับเนาะเข้ามาตลอด นี่ครับ5 6 7มี7หาบ่มีพี่น้องครับมี73บ่มี73อยู่ครับ มี59ไหมมี59มี50บ่มี50ครับ มี50มี แล้วมี51ไหมมี51ครับแต่บ่มี52ครับนี่ครับ52บ่มีครับ52บ่มีนี่มันติดดับครับ52 52เดี๋ยวผมจะ เขียนไว้เป็นกันดีกว่าครับ2มันติดดับมันขึ้นตายใหม่ด้วยนี่ เพิ่งตายใหม่ระวังครับ2สูตรนี้ไม่มีนะครับเนาะถ้าตัวนี้มานะครับเด้อขอให้สูตร20งวดเข้ามาครับมันสิมาประมาณนี้ครับเนาะนี่แคปหน้าจอไปเบิ่งก็ได้ครับแคปหน้าจอพิจารณานะครับ นี่สูตรที่1นะครับเด้อ คือเรื่องแคปหน้าจอไว้ครับนี่ครับแคปหน้าจอไว้ครับ มี59 50นะครับหาตัวเน้นเฮามีอยู่ครับ อีกสูตรนะครับเนาะ นี่สูตรเดิมครับ งวดที่แล้วมาเห็นไหมครับเนี่ยเสียตัวเดียวครับเสียตัวนี้เข้าครับ เสียตัวนี้มาถ้าตัวนี้เป็น901กับสีมาเป็น6ก็ได้เห็นไหมครับนี่สูตรประกบกันมา มีทั้ง6มีทั้ง1ครับ ตรงนี้ยังเหมือนเดิมครับใส่เหมือนเดิมสูตรเก่าครับนี่ครับเดินมาครับ ถ้าสูตรตัวนี้มาได้ครับเดินนี่สูตรนี่ตัวนี้มาสูตรพี่น้องเฮาที่ว่าได้890เมื่อกี้มันตายอันนี้ได้4 5 6ครับ ถ้า5 6มามีไหมครับนี่59มีครับ59 52มี51บ่มีครับนี่ตัวนี้51บ่มี50มีครับมี50มี60มีบ่60มี69มีบ่ครับ69มีเนาะครับเนาะแต่ว่าชื่นชอบไปที่กันไปที่ฝันเห็นศพเพราะว่า6ติดดับ เดี๋ยว52 520เมื่อกี้ไม่มี สูตรเมื่อกี้บ่มี ตัวนี้มี9บ่มี2อาละบาดนีละพี่น้องครับ สรุปว่าหาเก้าล่องหาเก้าไว้ตัวหนึ่งเนาะครับเนาะอีกสูตรหนึ่งครับพี่น้องครับสูตรเก่าตามให้ท่านผู้ชมดูครับนี่สูตรเก่าเฮ้าครับงวดที่แล้ว ตัวนี้ตายมันอยู่ที่ว่าสูตรลักครับถ้าสูตรลักคำนวณสูตรลักปักลักตายนี่ก็คือตายครับอันนี้มาเห็นไหมครับประกบนี่เข้าไปที่หนึ่ง นี่สูตรที่3เขาหรอ ตัวนี้มา หาเก้ามีบ่ครับบ่มีครับเป็น58ครับพี่น้อง56 69มีบ่56มีแต่ว่าบ่ชื่นชอบนะครับเนาะ วันนี้6 60มีบ่60มีนี่ครับตัวนี้ครับ นี่ครับ สรุปง่ายๆครับ ชื่นชอบที่สุดนี่ครับ2ตัวนะครับเด้อ เน้นลองเน้น นะครับเด้ออันนี้ลองครับ อันนี้ลองอันนี้เมื่อกี้มันมีมากนะครับเนาะสำหรับสายนี้ครับ ลอง เกียร์มันหายจากวงจรไหมครับพี่น้องครับไล่ไปมากเกียร์มันหายไหม ผู้ใดว่าชื่นชอบว่าเป็นหยังครับผู้ใดชื่นชอบลอง แล้วก็หาหนึ่ง ลอง สรุปว่า สูตรของแอดนะครับเนาะสูตรของแอดครับแคปหน้าจอยเบิ้งครับแคปหน้าจอยเบิ้งครับสำหรับท่านผู้ชมครับใครที่มารับชมฟังครับถ้าเบิ้งจนจบก็สิเข้าใจนะครับเนาะใครที่หลุดก็อาจจะงงในการหามาหาตัวเลขแนวทางตัวเลข สรุปว่า เลขฝันกะเน้นตัวนี้ เน้นตัวนี้อันนี้เน้นรองนะครับเน้นรองอันนี้เน้นครับ อันนี้2 3สูตรประกบกันมันมี2สูตรอีกสูตรหนึ่งว่ามีอันนี้มี2สูตรอีกสูตรหนึ่งว่ามีอันนี้ก็หายจากวงจร ถ้าหามากครับก็สิประมาณ3คู่นี่ครับ ประมาณ3คู่4คู่ครับประมาณ4คู่ครับ ประมาณ4คู่นะครับล่างอย่างเดียว สรุปมี1 2 3 4 5 5คู่แต่เน้น2คู่ร่อง3คู่เด้อพี่น้อง สำหรับแนวทางของแอดนะครับเด้อกับพิจารณาเบิ่งครับผู้ใดชื่นชอบใน15คู่นี้ครับกับพิจารณาเบิ่งครับอาจจะบ่ชื่นชอบในเลขที่แอดคำนวณให้เนาะครับเนาะ บ่ชื่นชอบเลขเน้นให้กะ เบิ่งว่ามีตัวใดถึกตาต้องใจนะครับเด้อ สำหรับแนวทางก็มีทั้งเขามีทั้งหลุดนะครับเนาะผิดถูกบ่ว่ากันครับกับพิจารณาตามสูตรและพิจารณาตามความฝันนํครับ พิจารณาตามความฝันฝันมันมาจังซี่เนาะครับเนาะก็เลยเพื่อจะมีโชคมีลาภเนาะครับเนาะ เพื่อมีโชคมีลาภ เพราะว่ากับฝันได้แรกแหละครับฝันได้แรกกับฝันว่า กองเนื้อกองหยังเข่ากองมากองไว้ท่านผู้ชมครับ มากองไว้ผู้คนแต่รอแต่คนมาเอาครับไผสิเขามาเอาก็แล้วแต่ดวงวาสนาของคนนะครับเนาะ นี่ครับสำหรับแนวทางสูตรล่างนะครับเด้อแนวทางสูตรล่างครับ เดี๋ยวกสิถ้ามีหยังเปลี่ยนแปลงในกสิมาสรุปใกล้มือ วันที่15ประมาณพุ่นครับเนาะมาสรุปให้ท่านผู้ชมฟังครับว่าแนวทาง โค้งแรกโค้งสุดท้ายครับถ้ามีการเปลี่ยนแปลงกะประมาณนี้ครับ ในแอดนี่ เริ่มบ่ชื่นชอบแล้วครับตัวนี้ บ่ชื่นชอบแล้ว ให้กันของกันตัวเดียวครับ แต่ว่าฝันย้อนฝันว่าบ่เห็นปลาครับพี่น้องครับฝันว่าบ่เห็นปลาครับเอาละครับ บางท่านบอกว่าอย่าเพิ่งขาถิ่มครับตอนนี้ขาอย่ามันลอยไปว่ะ ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อสำหรับแนวทางครับเน้นทั้งสี่นะครับเน้น เน้นเน้นเน้นลองแล้วก็ลองล่างอย่างเดียวนะครับเนาะล่างอย่างเดียวครับล่างเดียว สำหรับแนวทางนี้ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเบิ่งแป๊บหนึ่งครับอีกแป๊บหนึ่งครับ แนวทางหนึ่ง อ๋อไอ้นี่ มันมี สูตรเก่ามันไม่มี3ครับ สูตรใหม่มันมี3พี่น้องครับนี่ครับมันมี3เพราะว่ามันบ่หนามากนำกันนะครับมันมีสูตร30งวด1 1 3 5ไหมครับเนาะถ้าผู้ใดชื่นชอบครับบ่เป็นหยังเด้อครับเด้อนี่ ผู้ใดชื่นชอบก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะ ใครชื่นชอบก็ไม่เป็นไรแต่ว่าแอดที่เขียนไว้นะครับเด้อตามตัวหนังสือครับดูตามตัวหนังสือครับในคลิปนี้ขอบคุณสุภูคนครับที่เขามารับชมรับฟังคลิปนี้จนจบครับในช่องในวังเย้าครับเนาะจังใดขอบคุณที่เขามาเป็นกำลังแรงใจให้กันครับทุกท่าน ทุกคนนะครับเนาะในทุกคนเขามารับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ก็ดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องและสิบ่พลาดแนวทางดีๆที่ทางช่องนำเสนอให้ท่านผู้ชมครับได้รับชมรับฟังนะครับเนาะ ในคลิปนี้ก็ขอทุกคนครับมีโชคมีลาภสุขคนครับวันที่16กรกฎาคม2565สุขคนครับ ในคลิปหน้าเดี๋ยวมันเมืองโคงไทยของเลขบนเฮาครับเพราะว่าเอาความฝันมาโยงเกี่ยวนำคือกันเนาะครับเนาะในคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับคลิปหน้าพรไหมครับขอสวัสดีครับ